สุดท้ายกระโดนมาตาหนึ่งสองถูกดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วพอถูกดำเนินคดีตามกฎหมายบอกโอ๊ยไม่ยุติธรรมขัดสิทธิเสรีภาพปิดปากไม่ยอมให้พูดโน่นนี่ยแต่สุดท้ายมันเป็นเรื่องโกหกอะใส่ร้ายสถาบัานะ่ะเจตนาให้ร้ายอะหวังเพื่ออะไรให้ฝ่ายตัวเองเขามีอำนาจในการปกครองอะตัวเองทําผิดจนกระดานเองริ่งทุกอย่างเอาชนะทุกอย่างให้มาถึงเส้นใดได้ไม่สนใจอะรถจะฝ่าไฟแดงจะชนใครก็ได้ ทำไปสวัสดีครับมาพบกับผมเทืศักดิ์จิมกิจพัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มนะฮะสำนักข่าววิหกนิวส์นะก็มีประเด็นที่น่าสนใจประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของ การเอาไปกล่าวหาในกลุ่มกระบวนการล้มเจ้าที่เริ่มต้นจากสมศักดิ์เจียมธีรสกุลน,นะครับเอาไปกล่าวหาว่าในหลวงเข้าไปเกี่ยวข้องพยายามจะสะกัดกัน้นนะฮะพิธาไม่ให้เป็นนายกรัฐมนตรีไปดูในเชิงปรากฏการณ์กันก่อนแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สูก่กระวกบวนการสังเคราะห์กันท่านนะครับอ่าข่าวมาแจ้งนะครับ คือเข้าไปส่องในไอีพวกช่องของพวกด้อมส้มติ่งส้มทั้งหลายนะฮะตอนนี้นะครับมันมีการบิดเบือนนะครับบิดเบือนให้ร้ายสถาบันเราแล้วนะครับมันพูดว่าไงครับมันบอกว่าที่พวกมันโดนอยู่ทุกวันเนี้ยเรื่องอถอดถอนสอสอเรื่องคดีผู้ถือหุ้นต่างเนี่ยมันบอกว่าสถาบันเนี่ย เป็นคนกันแกล้งมันเพ่อแม่พี่น้องดูความชั่วร้ายของมันสิโอ้โหเลวร้ายมากเลยอ่ะมันปลุกนะครับตอนนี้มันปลุกมันปลุกพวกไอติ่งส้มด้อมส้มทั้งหลายเนี่ยให้ลงถนนอย่างเดียวเลยแล้วใส่ร้ายสถาบันให้เกียรติทางสถาบันดูสิ่งที่มันทำมันชั่วร้ายมากเลยนะครับพวกเรานะครับออกมาเซฟหนึ่งหึงสองกันหน่อยนะครับพ่อแม่พี่น้องนะ เวลาเกิดยามศึกสงครามเนี่ยเราจับอาวุธปืนแล้วไปอยู่แนวหน้าเหมือนในหลวงรัชกาลที่สิบผมยังไม่เคยเห็นไม่เหมือนในหลวงรัชกาลที่เก้าอ่ะคนละคนเรดิวิชันอ่ะคนละดิวิชันนะครับผมอยากให้เวลามียามศึกสงครามเนี่ยนักการเมืองเนี่ยที่อยู่ในวัยวัยหนุ่มเนี่ยออกนําทัพด้วยตัวเองนะฮะออกนําทัพด้วยตัวเองนะฮะมันจะเป็นภาพที่แบบสุดๆนะครับแล้วผมก็ยังไม่เชื่อนะฮะว่าจะมีนักการเมืองคนไหนที่จะรัก ผืนแผ่นดินไทยทุกตารางนิ้วเท่ากับพระมหากษัตริย์นะครับเพราะว่าพระมหากษัตริย์ส่งไปขยายอาณาเขตส่งไปเอาดินแดนขยายให้กับลูกให้หลานเราอยู่จนถึงทุกวันนี้เวลาเสียดินแดนพระองค์ก็ต้องเสียใจเป็นเรื่องปกติเหมือนสมัยรัชการที่5เสียใจมากกระบวนการวิเคราะห์สมศักดิ์เจียมธีระสกุละไปโพสต์ข้อความบางประการนะี่ยนะก็ไปกล่าวหา ราชการที่1 0ว่าเป็นผู้ขัดขวางนะครับบอกว่าถ้าพี่ธาจะได้เป็นนายกยกมุตรีเนี่ยจะต้องผ่านความเห็นชอบนะครับถ้าสมมุติว่าในหลวงยินยอมยังไงพี่ธาก็ได้เป็นนายกยกมุตรีแน่นอนนี่คือข้อกล่าวหาของสมศักดิ์เจียมทีรชกุลและต่อมาไอ้ด้อมของสมศักดิ์ไอ้ไอ้ด้อมส้มก็เอาเรื่องนังกล่าวไปเข้ากลุ่มและโจมตีในหลวงอย่างต่อเนื่องใส่ร้ายในหลวงอย่างต่อเนื่อง ความจริงนะเป็นยังไงคือหุ้นส่วนต้องเข้าใจก่อนนะอธิบายก่อนคือบทบาทและหน้าที่ประเทศไทยปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขนะครับไม่ได้ปกครองในระบอบประธานาธิบดีนะพระมหากษัตริย์ของไทยอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญหลังจากเปลี่ยนแปลงการปกครองมา24มิถุนายน2475ต้องเข้าใจหลักก่อน นะครับเรื่องของพิทาเนี่ยที่โดนเรื่องหุ้นเนี่ยหรือโดนเรื่องอื่นๆเรื่องการยุบพักไม่ยุบพักเนี่ยเป็นเรื่องภายในที่เขาทํากันเองของฝ่ายซ้ายนะไอทีวีไม่ได้เป็นของฝ่ายขวานะไอทวีเจ้าของเดิมเนี่ยเป็นทักษิณน,นะและเขาก็ให้คนอ,อื่นถือกรองหุ้นแทนเพราะกฎหมายมันห้ามการถือกรองหุ้นเขาก็เลยให้คนอื่นถือกรองหุ้นแทน เหมือนพี่ทาไปโอนให้กับน,น้องให้น้องถือกรองหุ้นแทนแค่นั้นเองสิ่งที่เกิดขึ้นมีการเขียนไว้ในรัฐบุญพุทธศักราชสองัรเป็นต้นมาเพราะต้นเหตุของไอทีวีนี่แหละก็เลยห้ามนักการเมืองและพรรคการเมืองถือครองหุ้นสื่อนี่หุ้นส่วนคนจะรู้นะฮะอันนี้ประการแรกนะครับประการที่สองคนที่ดำเนินการเรื่องนี้บงการเรื่องของหุ้นไอทีวีสกัดทางพี่ทาเนี่ย คือฝ่ายซ้ายที่เขาได้ประโยชน์ต้องการที่จะให้พักที่สองคดิที่สองมาเป็นผู้สูกเสนอชื่อเป็นนายกกำตรีแทนนะอันนี้คือความจริงถามว่าเรื่องนี้ไปเกี่ยวอะไรกับนายหลวงไหมไม่ได้เกี่ยวนายหลวงไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยไม่มีการสกัดกั้นอะไรงนั้นและไม่จําเป็นจะต้องมีการสกัดกัน้นนะฮะมันเป็น,นกลไกตามหลักนิติรัฐและเป็น,นกลไกตามหลักนิติธรรมที่ดําเนินเดินไป ทำไมอ่ะในทำไมในหลวงต้องมีความจําเป็นจะต้องไปสกัดกั้นพิธาด้วยบางคนบ่ดต้องการแก้ไขมาตราหนึ่งสองต้องการจะล้มล้างการปกครองนี่คือสาเหตุหรือเปล่าผมว่าไม่มีความจําเป็นอ่ะประชาชนคนธรรมดาผู้รักชาติศาสนาพระหมหากษัตย์ตุลาการบริหารนิติบัญญัติและองค์กรสละดเขารู้หน้าที่ของเขาเมื่อมีการการะทําความผิดก็ต้องดาเนินการนะในหลวงใช้อำนาจทางช่องไหนไปสั่งปั้งอะพิธาห้ามมามันไม่ได้ มันมันไม่มีในรัฐธรรมนูญไงมันต้องเป็นไปตามกาลไกในรัฐธรรมนูนไงมันนอกเหนือรัฐธรรมนูญมันทําไม่ได้ไงนะเว้นแต่บางกรณีแต่เรื่องนี้มันไม่ใช่มันเป็นกระบวนการตามปกตินะฮะที่เกิดขึ้นคําพูดวาจาของสมศักดิ์เนี่ยง่ายสมศักดิ์ก็บอกอต้องใช้เส้นนะ่ะถ้าไม่ใช้เส้นนะมาไม่ได้นะฮะต้องอุ้มพิธามาให้ได้คือสมศักดิ์ก็เชยร์พิธาแต่จริงๆแล้วมันเป็นความขัดแย้งระหว่างส้มกับแดง นะต้องการแย่งชิงการเป็นคดด d เดตนานยกตรีไม่ได้เกี่ยวข้องกันในหลวงเลยเสียงทั้งเพื่อไทยและก้าวไกลรวมกันจนถึงขนาดนี้ไม่ว่าใครจะถูกเสนอชื่อเปน็นนายกตรีก็เสียงก็ยังไม่พอ376เสียงไม่เกี่ยวอะไรกันในหลวงไม่เกี่ยวเลยคนละเรื่องเลยนะคำพูดวาจาภาษาข้อความที่สมศักดิ์เขียนนะฮะแล้วก็ไอ้พวกด้อสมสมศักดิ์ นะลูกศิษย์สมศักดินะ์ที่ตามมาด้วยศาสดานะเป็นคนนำเนี่ยอย่างสมศักดิ์เป็นคนนำมันเป็นเรื่องโกหกทั้งสิ้นนะมันไม่มีบทบัญญัติข้อใดที่ห้ามไม่ห้ามโดยพระมหากษัตริย์ต้องเป็นผู้สั่งไม่มีมันเป็นเรื่องบทบัญญัติตามรัฐธรรมนูญพุทธศักราช2 5 6พที่เขียนไว้เรื่องข้อห้ามและไม่ห้ามนะและ เป็นเรื่องของพอรบเลือกตั้งที่ห้ามและไม่ห้ามอยู่แล้วมันไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยสมศักดิ์อาจจะแค้นเพราะเป็นผู้ต้องหาตามมาตราหนึ่งสองที่หลบหนีไปอยู่ในประเทศฝรั่งเศสและผู้ต้องหาตามพรบความมั่นคงนะครับที่หลบหนีและพรบอคอมพิวเตอร์ถูกไหมจับแล้วถูกไหมจับอีกสิ่งที่สมศักดิ์โดนมันเกิดจากอะไรเจอสิ่งที่เขากระทา มันเกิดจากการกระทําของสมศักดิ์เองนะครับผมนึกเรียนหุ่นส่วนว่าไม่จริงอะ่ะไอ้พวกที่ปล่อยข่าวลือพูดไปเรื่อยสุดท้ายกระโดนมาตาหนึ่งสองถูกดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วพอถูกดำเนินคดีตามกฎหมายบอกโอ๊ยไม่ยุติธรรมขาดสิทธิเสรีภาพปิดปากไม่ยอมให้พูดโน่นเนี่ยแต่สุดท้ายมันเป็นเรื่องโกหกอะ่ะใส่ร้ายสถาบัานน่ะเจตนาให้ร้ายอะ่ะหวังเพื่ออะไรให้ฝ่ายตัวเองเขามีอำนาจในการปกครองอะ่ะ ตัวเองทําผิดจนกระดานเองกริ่งทุกอย่างเอาชนะทุกอย่างให้มาถึงเส้นไดได้ไม่สนใจอ่ะรถจะฝ่าไฟแดงจะชนใครก็ได้ทำไปถ้าเป็นลักษณะแบบนั้นหุ้นส่วนคิดว่ามันควรจะให้เข้ามาบริหารประเทศไหมล่ะสิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นตามหลักพุทธศาสนาเขาเรียกว่ามันเป็นกรรมกรรมที่เกิดจากการกระทำใคร ทำกรรมใดไว้ย่อมด้รับผลกรรมตามนั้นขอบคุณที่บอกต่อกอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเธอศักดิ์จีมกิจวัฒนาสวัสดีครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ She เยี่ยศักดิ์ของเราเราเชื่อชูเราสู้ไม่ถอยจนก้าเดียว บรรพบุบรุษของไทยแต่โบราณปกป้องต้องเมืองคุ้มเยาเสียเลือดเสียเนือ้อไม่ใช่เบา